สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้เดินทางมาถึงอาสมฤๅษีเณรแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจั่งใดน้อค่ะ งวดที่แล้วมีผู้โชคดีบ่น้อค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ 84 94 เดี๋ยวสิพาเข้าไปส่องอ่างน้ำมนต์ค่ะ ตอนนี้มาฮอดก็ใกล้ๆสิเที่ยงค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีๆ เดี๋ยวพาเบิ่งองค์ฤๅษีพรหมเมธ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะพี่น้อง ลมก็ลมเย็นดีค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปขอโชคขอลาภขอพร ขอบารมีของปู่ฤๅษีพรหมเมธก่อนเนาะค่ะ แล้วก็สิพาส่องอ่างน้ำมนต์ และสิพามาชมบรรยากาศด้านนอกอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ขออนุญาตกลับกล้องเนาะจ้า เดี๋ยวพาเดินชมค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ฤๅษีพรหมเมธ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะ มันคือสิทำพิธีแล้วล่ะ อันนี้เป็นอาสมฤๅษีเณร ศาลาบุญช่วยเนาะค่ะ เดี๋ยวพาเข้าข้างในค่ะ อุ๊ย ตกใจเด็กน้อย ก่อนอื่นเข้ามากะบูชาพานฟักทองถวายปู่ก่อนค่ะ เป็นพานคู่เนาะค่ะ
ฟักทองค่ะ
ก่อนสิชมตัวเลข เบิ่งตัวเลข เพิ่นก็บอกว่าให้บูชาพานฟักทองไปถวายปู่ก่อน ก่อนสิส่องตัวเลข มันจั่งสิแม่นค่ะพี่น้องค่ะ บูชาพานฟักทอง เดี๋ยวเราไปไหว้ก่อนค่ะ ไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภก่อน ก่อนสิส่องอ่างน้ำมนต์ ทำตามขั้นตอนเพิ่นบอกนะคะพี่น้องเนาะ มาไหว้ขอพรนำกันจ้ะพี่น้องจ้า
แต่ขอท่านที่ เดินทางไปสู่พิธีแล้วนะครับต้องการเรียนเชิญนะครับ เชิญก่อนนะครับที่สลับช่วยนะครับ เพื่อไปบูชานะครับพระทองพระพุทธมงคลนะครับ ผ่านละ100 บาทนะครับ เราไปเชิญเลยครับ
อันนี้เป็นพ่อปู่ฤาษีพ่อเมธนะคะพี่น้องคะ อธิษฐานขอพรผ่าน ช่องยายวันพาส่องเลขได้เลยนะคะพี่น้องคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
ที่
อันนี้เป็นเจ้าเงาะค่ะ
เดินทางไปที่พิธีแล้วนะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับ
พวงมาลัยถวายเจ้าเงาะ
เช่นกันก่อนนะครับที่สลับช่วยนะครับ เพื่อไปบูชานะครับพระทองพระพุทธมงคลนะครับ ผ่านละ100 บาทนะครับ หรือจะจุดประทัดถวายน้องประธานพรนะครับก็กราบเรียนเชิญนะครับ ที่ตลาดเศรษฐีใหม่นะครับ
เบิ่งตัวเลขในอ่างค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่เขาทั้งบนทั้งล่างทั้งบนนะคะ วันนี้ก็มี อยู่มุมนั้นก็เป็น8998หรือ8668ก็ได้ค่ะ อยู่มุมนี้ก็403แล้วก็7มาเบิ่งอีมุมชัดๆค่ะพี่น้องค่ะ304 ไอ้98หรือสิเป็น68ก็ได้ค่ะ อยู่คนเดียวนี่เป็น7เลขในอ่างนั้นมีอยู่6โตวทุกงวดค่ะพี่น้องค่ะ789อันนี้ก็เลขดังเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเนาะค่ะ งวดที่แล้วนี่เข้าล่างเข้าบนเลย งวดนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ช่องยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะ เดี๋ยวพามากราบมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะพี่น้องค่ะ